เวลา 17:25 นาทีวันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปยังพระที่นั่งอมรินทรวินิจฉัยในพระบรมมหาราชวังในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลอภิลักขิตสมัยวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดลพระอัฐมรามาธิบดินทร์ครบ100 ปีพุทธศักราช 2568 โอกาสนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการพานทอง2ชั้นบูชาพระพุทธรูปประจำพระชนมวารคู่พระบรมอัฐิพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดลพระอัฐมรามาธิบดินทร์ซึ่งประดิษฐานในพระที่นั่งบุษบกมาลาทรงกราบทรงจุดธูปเทียนเครื่องราชสักการะทองลงยาราชวดีและทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยกราบถวายบังคมพระบรมอัฐิพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดลพระอัฐมรามาธิบดินทร์ซึ่งประดิษฐานที่พระแท่นพระนพปฎลมหาเศวตฉัตรสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงจุดธูปเทียนเครื่องราชสักการะทองลงยารองและทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยทรงกราบ จากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงประเคนพัดรองที่ระลึกพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลอภิลักขิตสมัยวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดลพระอัฐมรามาธิบดินทร์ครบ100 ปีแด่สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกและสมเด็จพระราชาคณะแล้วทรงยืมประเคนพัดรองที่ระลึกแด่พระราชาคณะเจ้าคณะรองและพระราชาคณะจนครบ22รูปเมื่อพระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์จบพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงจุดเทียนดูหนังสือเทศพระราชทานแก่เจ้าพนักงานพระราชพิธีเชิญไปปักที่จงกลธรรมาสน์ทรงจุดธูปเทียนเครื่องทรงธรรมพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยที่หน้าพระแท่นพระนพปฎลมหาเศวตฉัตรสำหรับพระบรมอัฐิทรงธรรมทรงศีลพระพรหมวชิระมุนีเจ้าวาดวัดสุทัศน์เทพวรารามถวายศีลและถวายพระธรรมเทศนาเรื่องอัตตสัมมาปณิธิกถาจบแล้วพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงประเคนจตุปัจจัยไทยธรรมบูชากันเทศทรงทอดพระไตรเที่ยวแรก11ไตรพระสงฆ์ที่เจริญพระพุทธมนต์และถวายพระธรรมเทศนาสดับปกรณ์พระบรมอัฐิทรงหลั่งทักษิโณทกพระสงฆ์ถวายอนุโมทนาถวายอดิเรกถวายพระพรลาและทรงทอดพระไตรอีก11ไตรพระสงฆ์สดับปกรณ์และทรงกราบพระพุทธรูปประจำพระชนมวารคู่พระบรมอัฐิพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดลพระอัฐมรามาธิบดินทร์ที่หน้าพระที่นั่งบุษบกมาลาทรงกราบถวายบังคมพระบรมอัฐิพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดลพระอัฐมรามาธิบดินทร์ที่หน้าพระแท่นพระนพปฎลมหาเศวตฉัตร พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดลพระอัฐมรามาธิบดินทร์พระมหากษัตริย์รัชกาลที่ 8 แห่งพระบรมราชจักรีวงศ์เป็นพระราชโอรสในสมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนกกับสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีพระนามเดิมว่าพระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าอานันทมหิดลเสด็จพระราชสมภพเมื่อวันอาทิตย์ที่ 20 กันยายน 2468 ณ เมืองไฮเดลเบิร์ก สหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนี ซึ่งตรงกับวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว โดยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานพระนามว่าอานันทมหิดล มีความหมายว่าผู้เป็นที่รักของแผ่นดิน มีพระเชษฐภคินี คือสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์และมีสมเด็จพระอนุชาธิราช คือพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรรัชกาลที่ 9 ทั้งนี้พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดล พระอัฐมรามาธิบดินทร์เสด็จขึ้นทรงราชย์เป็นพระมหากษัตริย์ลำดับที่ 8 ในพระบรมราชวงศ์จักรี เมื่อวันที่ 2 มีนาคม 2478 ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจเพื่อประเทศชาติหลายประการ และมีพระราชศรัทธาเลื่อมใสในพระบวรพุทธศาสนา โดยได้เสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรวัดสำคัญในกรุงเทพมหานครและจังหวัดใกล้เคียง และทรงอุปถัมภ์ส่งเสริมศาสนาอื่นด้วย จึงเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมราษฎรชาวไทยมุสลิม ณ มัสยิดต้นสนเขตบางกอกใหญ่กรุงเทพมหานคร ทรงตระหนักถึงคุณค่าและความสำคัญของการศึกษา จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ สร้างโรงเรียนอยุธยาวิทยาลัย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา และทรงเล็งเห็นความสำคัญเกี่ยวกับคุณภาพชีวิตที่ดีของราษฎร จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ สร้างตึกอำนวยการโรงพยาบาลประจำกรมแพทย์ทหารบก จังหวัดลพบุรี พระราชทานนามว่าโรงพยาบาลอานันทมหิดล นอกจากนี้ยังเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมราษฎรชาวจีนที่เยาวราช เพื่อสร้างความสัมพันธ์ระหว่างชาวไทยและชาวจีนที่มีความขัดแย้งกัน ทรงเป็นองค์ประธานตรวจพลสวนสนามของกำลังทหารฝ่ายสัมพันธมิตร ร่วมกับผู้บัญชาการทหารฝ่ายสัมพันธมิตรในสงครามโลกครั้งที่2ทอดพระเนตรผลงานและการเรียนการสอนทางการเกษตร ทรงหว่านข้าวในแปลงนาทดลอง ณ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ และเสด็จพระราชดำเนินไปทรงศึกษาการใช้อำนาจตุลาการในหัวเมือง ณ ศาลจังหวัดนครปฐมและศาลจังหวัดฉะเชิงเทรา พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดล พระอัฐมรามาธิบดินทร์เสด็จสวรรคตเมื่อวันที่ 9 มิถุนายน 2489 ขณะมีพระชนมพรรษา 21 พรรษา ทรงครองราชย์เป็นระยะเวลา 12 ปี พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้กำหนดการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลอภิลักขิตสมัย วันคล้ายวันพระบรมราชสมภพ พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดล พระอัฐมรามาธิบดินทร์ครบ 100 ปี พุทธศักราช 2568 ในวันที่ 20 กันยายน 2568 โดยส่งพระราชอนุสรณ์คำนึงถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดล พระอัฐมรามาธิบดินทร์สมเด็จพระปิตุลาธิราชที่ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจนานับประการ เพื่อนำความร่มเย็นเป็นสุขมาสู่อาณาราษฎร และนำความเจริญรุ่งเรืองมาสู่บ้านเมืองสืบเนื่องมาจนถึงปัจจุบัน